ฟูจิครับ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นอัลไซเมอร์อ่อนๆอยู่ หรือเสี่ยงอยู่หรือเปล่า นี่เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณรู้คุณจะป้องกันได้ แล้วคุณก็จะป้องกันคนรักของเรา ป้องกันคนรอบข้างของเรา เพราะในปัจจุบันนี้ในคนชราสี่คนเป็นหนึ่งคนเลยนะ เราต้องรู้ข้อมูลนี้เพื่อป้องกันตัวคุณเองและคนรอบข้างคนรักของเรา ถ้าคุณหลงทางกลับบ้านไม่ถูกจะเกิดอะไรขึ้นครับ บางคนจำหน้าพ่อแม่จำลูกตัวเองไม่ได้ เห็นลูกตัวเองเห็นพ่อแม่เป็นศัตรู เป็นกันเยอะมากครับในปัจจุบันนี้ และที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้วิธีการรักษา มีแต่หมดหวัง แต่วันนี้มีการอัปเดตการรักษาการป้องกันแบบใหม่ ถ้าคุณรู้เราจะช่วยชีวิตตัวคุณเองและคนรักของคุณไปดูให้รู้กันครับ วันนี้คนที่มาให้ความรู้เราคือคุณหมอคนนี้ครับ ท่านเป็นคนที่คิดค้นยาตัวใหม่ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ท่านชื่อว่าศาสตราจารย์โอโนะซึ่งเป็นทั้งศาสตราจารย์และคุณหมออยู่ที่มหาวิทยาลัยคานาซาวะไดงากุมาให้ความรู้เราครับ นี่คือส่วนสมองของเราและตัวที่มันมาจับสมองเราเขาเรียกว่าอะมิลอยโดเบต้าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะมิลอยเบต้าเห็นจุดๆนี้ไหมฮะจุดๆนี้ก็คือภาพของอะมิลอยเบต้าที่จะเริ่มจับสมองนะครับเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ แต่พอเริ่มจับสมองเนี่ยมันจะเป็นเส้นหนาๆเนี่ยเหนียวๆติดสมองเราทำให้สมองเราทำงานได้ไม่สะดวกลองจินตนาการแล้วมันติดอยู่ในสมองเราเราคิดอะไรไม่ออกก็เพราะมีสารพวกนี้ออกนี่คือจุดเริ่มต้น ถ้าเรารู้เร็วจะทำให้เราหยุดการเป็นอัลไซเมอร์ได้ยาวนานกว่า ดังนั้นเนี่ยอย่าให้มันหนักเกินไป วันนี้เราจะมาเรียนรู้อยู่ สาม อย่าง หนึ่ง เราจะมาตรวจดูว่าเรามีโอกาสเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า หรือคุณเป็นอัลไซเมอร์อ่อนๆอยู่หรือเปล่า สอง กินอาหารอะไรที่ป้องกันหรือบำรุงสมองของเรา สาม อัปเดตยาใหม่หรือวิธีการรักษาแบบใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดเผยเป็นยังไงไปดูให้รู้กัน อันแรกวิธีการตรวจว่าคุณเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า หรือมีความเสี่ยงหรือเปล่า ลองตอบผมเล่นๆดูนะเพื่อนๆทุกคนก็ลองฟังดูนะครับ ให้คุณพูดตามผม สาม ข้อ อันที่หนึ่งซากุระ
ซากุระ
แมว
แมว
รถไฟ
รถไฟ
ผมจะพูดแค่ทีเดียวนะฮะ แล้วคุณก็จำไว้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาถามใหม่ โอเคตามนี้นะ
ได้ค่ะ
ต่อไปเอา หนึ่งร้อยลบเจ็ดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ลองทำดูครับ เริ่มครับ หนึ่งร้อยลบเจ็ด
หนึ่งร้อยลบเจ็ดเหลือเก้าสิบสาม
อืม
เก้าสิบสามลบเจ็ดเหลือแปดสิบเจ็ดป่ะคะ
แปดสิบหก
แปดสิบหก
โอเค ต่อครับ
แปดสิบหกลบเจ็ดเอ่อเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าลบเจ็ดเจ็ดสิบสอง
อืม
เจ็ดสิบสองลบเจ็ด
โอเค ไม่เป็นไร
อืม
ตามนี้ครับ แล้วที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้สามอย่างจำได้ไหม เพื่อนๆจำได้ไหม อย่าลืมนะ ผมไปให้คุณเช็คว่าคุณเป็นอัลไซเมอร์หรืออ่อนๆหรือเปล่า ไม่จำเป็นจะต้องซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์ ถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองจะเป็นประโยชน์กับตัวเองจำได้ไหมสามข้อนี้คืออะไร
ซากุระค่ะ
อ่า
แมวค่ะ
อ่า
แล้วก็รถไฟค่ะ
เยี่ยมใช้ได้ใช้ได้เอาคำถามนี้ไปถามคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของคุณดูนะคำถามเนี่ยมันจะมีเยอะกว่านี้ใช้เวลาประมาณ
<laughs>
สามถึงสี่ นาที ถ้าคุณอยากรู้ต่อว่าคุณเป็นอัลไซเมอร์อ่อนหรือเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง เราจะได้รักษาทันเนาะก็ add เข้ามาในตรงนี้นะครับ add เข้ามามันมีคอมเมนต์ข้างล่างอยู่นะ add เข้ามาในเพจสีเขียวแล้วเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลฟรีๆนะบอกว่าต้องการวิธีการตรวจว่าคุณเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าจะได้เช็คตัวเราเองเพื่อป้องกันตัวเองในอนาคตนะเดี๋ยวมาดูต่อหลังนี้เราดูเรื่องอาหารอะไรที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็มาดูต่อว่าเออมียารักษาตัวใหม่หรือวิธีการรักษาแบบใหม่เป็นยังไงดูต่อครับ คนที่เป็นอัลไซเมอร์อ่อนๆที่บอกก็คือว่าเราสามารถรักษาได้นะครับก่อนที่มันจะเป็นตัวเหนียวๆจับที่สมองก็คือตัวที่เรียกว่า amyloid beta นะก็คือต้องป้องกันไว้ก่อนถ้าเป็นอัลไซเมอร์แล้วเนี่ยพอมันหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการหลอนคิดว่าพ่อแม่เราเป็นศัตรูหรือคิดว่าลูกเราเป็นศัตรูหลอนแล้วก็จินตนาการไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญบางทีเราอาจจะออกไปเดินมั่วแล้วจนคนดูแลเอาไม่อยู่ต้องฝากโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยบางทีปล่อยไว้เขาอาจจะกินพวกสบู่กินยาซักผ้าอะไรเข้าไปเลยนะต้องคอยดูแลยิ่งกว่าเด็กอีกนะเคยมีอาการแบบนี้ไหมเวลาอธิบายมันคิดไม่ออกอันนั้นน่ะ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 เนี่ยมีไหมถ้ามีอาการแบบนี้นั่นก็คือมีโอกาสเสี่ยงคิดชื่อไม่ออกอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะทำมืออธิบายอ่ะอย่างนั้นน่ะ
ก็มีบ้างค่ะที่เรียกหน่วยอะไรของอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเอออย่างนั้นน่ะก็มีส่วนเนอะหรือไม่ก็เปิดตู้เย็นเปิดตู้เย็นแล้วโอ้ฉันมาทำอะไร หรือไม่ก็ไปที่จอดรถแล้วจำที่จอดไม่ได้อะไรเงี้ยหรือไม่นะฮะก็คือมีอีกอันนึงคือนี่ภาพนี้ กลิ่นมันเจือจางเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยนะมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้เขาเรียกว่าฮิปโปแคมปัสฮิปโปแคมปัสก็คือตัวที่เก็บความจำเข้าไปในสมองตัวนี้มันถูกกีดกันก็จะทำให้ดมกลิ่นไม่ค่อยดีนี่คือการสแกนสมองของคนธรรมดาเห็นนี่คือตรงฮิปโปแคมปัสที่บอกไปแล้วส่วนคนที่เป็นอัลไซเมอร์อ่อนๆตรงนี้มันจะกลวงมันจะเริ่มหายไปตรงฮิปโปแคมปัสมันจะเริ่มหายไปถามว่ามีการอัปเดตการรักษาแบบไหนนะครับหนึ่งก็คือการรักษาแบบไลปัสนะครับแบบนี้ครับการรักษาแบบไลปัสคือนะครับมันยิงคลื่นชนิดหนึ่งนะครับคลื่นนี้นะมันจะทำให้เส้นเลือดที่สมองเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นพอเปิดกว้างมากขึ้นจะมีสารที่ชื่อว่าไนตริกออกไซด์หรือสารที่เรียกว่า เอ็น โอ มันทำให้เส้นเลือดขยายมากขึ้นมันทำให้สารอาหารหรือออกซิเจนไหลเวียนได้มากขึ้นทำให้สมองเราแข็งแรงมากขึ้นและก็อีกวิธีหนึ่งในการรักษามันมีตัวยาตัวหนึ่งรักษาที่อัปเดตใหม่ในยุคนี้นะครับผมอยากจะบอกชื่อยามากๆเลยแต่ว่าบอกไม่ได้เพราะว่าทางเพจฟ้าหรือเพจต่างๆเนี่ยครับมันมีการปิดกั้นผมเคยลงชื่อยาแล้วโดนหักคะแนนแล้วก็ปิดกั้นไม่ให้เห็นเลยผมก็เลยไม่บอกชื่อแต่ว่าบอกสรรพคุณก่อนก็แล้วกันถ้าเพื่อนๆอยากสนใจเนี่ยเดี๋ยวแอดเข้ามาแล้วก็ถามชื่อยาหรือมาดูชื่อยาอีกทีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายว่าสรรพคุณเป็นยังไงนี่คือภาพแท้จริงที่คุณหมอถ่ายมาเห็นจุดดำๆไหมฮะไอ้จุดดำๆเนี่ยนะฮะคือจุดของอะมิลอยด์เบต้าก็คือตัวที่มันจะมาจับสมองเราทำให้สมองทำงานได้ยากวิธีการคือใช้การกินยาตัวนี้นะครับไอ้เหลืองๆเนี่ยคือยาเนี่ยเห็นไหมไอ้สีเหลืองๆเนี่ยมันเริ่มคุมตัวอะมิลอยด์เบต้าแล้วนะครับพอคุมเสร็จนะฮะมันจะเจ๋งที่ว่าเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้สีฟ้าๆนี่คืออะไรสีฟ้าๆนี่คือตัวภูมิต้านทานของเรามันสามารถเอามาล้างไอ้ตัวอะมิลอยด์เบต้าที่มันมีอยู่ออกธรรมดาแล้วนะฮะถ้าไม่มีตัวสีเหลืองคุมอยู่เนี่ยมันเอาออกไม่ได้แต่พอมียาที่เป็นตัวสีเหลืองมาคุมไอ้ตัวดำๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเอามันออกได้โดยธรรมชาติและไม่เกิดการอักเสบ ในช่วงแรกๆแต่ถ้ามันเยอะแล้วเอาออกไม่ได้แล้วมันสมองไม่ทำงานแล้วถึงบอกไงว่าถ้าเรารู้เริ่มต้นเราจะชะลอการเป็นอัลไซเมอร์ได้และเราก็จะป่วยช้าหรือเราป้องกันได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นสิ่งที่ทางคุณหมอเน้นมาเลยนะว่าเราต้องเป็นแบบนี้ครับแต่ยาพวกนี้นะมันกำลังจะเริ่มมีการทดลองกันจริงๆนะครับทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับมีหลายๆที่ที่คนที่อยากไปเนี่ยเขาจะไปตามที่ตรงนี้ดูเพื่อที่จะไป รับการทดลองการรักษากำลังจะใช้จริงอีกไม่นานนี้นะครับซึ่งมีการเปิดเผยทางทีวีและทางข่าวออกที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราป้องกันไว้ดีกว่าแล้วก็ถ้าเราเป็นอ่อนๆเราสามารถชะลออยู่นานที่สุดหรือให้มันอยู่คงที่ไปเรื่อยๆจะดีกว่าวิธีการทำยังไงครับคำตอบคือกินโพลีเฟนอลเยอะๆครับมาดูผลวิจัยกันนี่คือกราฟของคนที่กินโพลีเฟนอลเยอะๆครับโพลีเฟนอลเยอะๆเนี่ยมันอยู่ในครับในพืชในผักในชาในกาแฟในต่างๆเนี่ยดูครับว่าถ้าคนได้กินโพลีเฟนอลบ่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยมีข้อมูลมีการชะลอการเป็นอัลไซเมอร์ต่างกันนะครับถึงห้าปีห้าปีนี่นานมากเลยครับคนที่ไม่ได้กินนะกับคนที่กินเนี่ยต่างกันเยอะมากต่างกันตั้งห้าปี ไอตัวที่เรียกว่าโพลีเฟนอลเนี่ยมันคืออะไรล่ะมันอยู่ในพืชเรากินต้องกินเยอะๆมันก็ต้องกินผักเยอะๆพวกผักพวกนี้มันสกัดออกมายากครับถามว่ากินอะไรผมเจอแล้วผมก็กินบ่อยๆด้วยแล้วให้พ่อผมกินนี่ตัวนี้ตัวนี้มีอะไรบ้างเนี่ยนะฮะมันมีโพลีเฟนอลหลายชนิดมากในพืชมันชื่อลูจินอันโตไซนินแล้วก็เลสเวราโทลแล้วก็ตัวที่ชื่อว่าเฟรูล่าแล้วก็ตัวลูตีนนี่ก็คือที่ผมกินอยู่ว่าแล้วขอกินเลยก่อนเลยนะฮะ รูปร่างเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งไอตัวโพลีเฟนอลเนี่ยมันอยู่ในพืชเพื่อนลองคิดดูครับพืชเนี่ยมันขยับตัวไม่ได้เวลามีเชื้อโรคมีเชื้อราที่จะมาโจมตีพืชพืชมันจะหลั่งสารขมๆหลั่งสารต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโรคมากำจัดพืชมันจะมีสารพวกนี้ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถผลิตเองได้มนุษย์ก็ฉลาดก็เอาพวกนี้เอามากินแล้วเพื่อต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆนั่นคือตัวโพลีเฟนอลและถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับให้ทักมาที่ข้อมูลข้างล่างนี้ครับคือในเพจสีเขียวจะมีข้อมูลที่ให้เพื่อนเข้าไปคลิกข้างล่างนี้ครับอย่าลืมเขียนมาด้วยนะครับว่าสนใจโพลีเฟนอลหรือถ้าเพื่อนเขียนยากก็เขียนว่าสนใจแปดยอดมนุษย์ก็ได้ครับมันจะมีสารอาหารอะไรบ้างข้อมูลต่างๆนี้เพื่อนๆผมจะส่งคลิปฟรีๆเกี่ยวกับเรื่องแปดยอดมนุษย์หรือโพลีเฟนอลให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันมีข้อดียังไงให้เพื่อนๆดูแล้วดูให้จบนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจและจะได้มีความรู้ตลอดชีวิตครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนที่อยากเช็คว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์อ่อนๆหรือเป็นอัลไซเมอร์ระดับไหนแล้วนะครับจะมีการเช็คอยู่นะครับเพื่อนๆก็ add เข้ามาข้างล่างนี้ก็ add เข้ามาแล้วก็ถามว่าอยากได้ข้อมูลการเช็คว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านะครับ add มาที่เดียวกันครับแต่ต้องเขียนมานะว่าต้องการอะไรถ้าเขียนไม่ครบอาจจะให้ไม่ถูกเพราะเราไม่สามารถรู้ว่าเพื่อนๆต้องการอะไรนะครับแต่ขออย่างนึงก็คือว่าให้เพื่อนๆขอทีละอย่างวันนี้จะมีสองอย่างก็คือเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลโพลีเฟนอลกับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเช็คว่าคุณเป็นอัลไซเมอร์อ่อนๆหรือมีความเสี่ยงหรือเปล่าอย่าลืมต้อง add มาเท่านั้นนะครับในเพจสีเขียวครับข้างล่างนี้ครับ